โจรกรรมศพ เขตเคยมีอนาคตที่สดใสในฐานะผู้ช่วยในห้องดับจิตของโรงพยาบาลใหญ่ เขามีมือที่นิ่งและจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป แต่ทั้งหมดนั้นพังทลายลงเมื่อเขาถูกจับได้ว่าแอบขโมยยาบางส่วนไปขาย เพื่อหาเงินมารักษาแม่ที่ป่วยหนัก เขาสูญเสียทั้งงานและอนาคต เหลือเพียงหนี้สินและความสิ้นหวังที่เกาะกินหัวใจ ชีวิตที่ดำดิ่งสู่จุดต่ำสุดทำให้เขาต้องหวนกลับไปหาใหญ่ รุ่นพี่สมัยเรียน ที่ตอนนี้กลายเป็นนักเลงรับจ้างทำทุกอย่างที่ได้เงิน ใหญ่รับฟังเรื่องราวของเขตด้วยรอยยิ้มที่อ่านไม่ออก ก่อนจะยื่นข้อเสนอที่ทั้งเย้ายวนและน่าขนลุก มีงานหนึ่ง เงินดี แต่เสี่ยงหน่อย ใหญ่พูดพลางจุดบุหรี่ งานในสายที่มึงถนัดนั่นแหละ งานที่ว่าคือการโจรกรรมศพ ไม่ใช่ศพธรรมดาธรรมดา แต่เป็นศพที่ถูกระบุตัวตนมาอย่างชัดเจน ศพของพิกุล หญิงสาวท้องแก่ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อสามวันก่อน หรือที่เรียกกันว่า ตายทั้งกลม ศพของเธอถูกเก็บไว้ที่สุสานของวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา รอญาติมารับไปทำพิธี ใครมันจะจ้างคนไปขโมยศพวะพี่ เขตถามด้วยความไม่เข้าใจ กูไม่รู้แล้วก็ไม่อยากรู้ กูรู้แค่ว่าค่าจ้างมันมากพอที่จะทำให้แม่มึงได้ผ่าตัด แล้วมึงก็ยังมีเงินเหลือไปตั้งตัวใหม่ สนไหมล่ะ ความจนตรอกและความกตัญญูบีบคั้นหัวใจของเขตจนเขาไม่มีทางเลือกอื่น ในที่สุดเขาก็ตอบตกลง โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้กำลังจะลากเขาลงไปสู่นรกที่ลึกยิ่งกว่าความสิ้นหวังใดๆ ที่เขาเคยเจอ คืนจันทร์ดับ คือฤกษ์งามยามดีของการทำเรื่องชั่วร้าย เขตและใหญ่ลอบเข้าไปในสุสานของวัดในยามวิกาล บรรยากาศเงียบสงัดจนน่าหายใจ มีเพียงเสียงลมพัดยอดไม้ และเสียงสุนัขที่หอนรับกันเป็นทอดๆจากที่ไกลๆ กลิ่นธูปและดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว ผสมกับกลิ่นอับชื้นของดิน สร้างความรู้สึกวังเวงจนขนลุก พวกเขาตรงไปยังศาลาเก็บศพที่อยู่ด้านในสุด ใหญ่จัดการกับแม่กุญแจเก่าๆได้อย่างชำนาญ ประตูไม้ที่เปิดออกส่งเสียงดังเอียดอาร์ตราวกับเสียงครวญคราง ความเย็นเยียบที่ไร้ที่มาปะทะร่างของพวกเขาทันทีที่ก้าวเข้าไป ภายในมีโลงศพวางเรียงรายอยู่หลายใบ แต่เป้าหมายของพวกเขาคือโลงไม้สักที่ตั้งอยู่ตรงกลาง เขตไทชแลงงัดฝาโลงออกอย่างยากลำบาก และภาพที่ปรากฏเบื้องหลัง ก็ทำให้แม้แต่คนที่เคยชินกับความตาย อย่างเขาถึงกับใจหาย ร่างของพี่กุลนอนสงบนิ่งอยู่ในชุดสีขาว ใบหน้าของเธอยังคงเค้าความสวยงาม แม้จะซีดเซียวไร้สีเลือด ท้องที่นูนเด่นของเธอบอกให้รู้ว่าชีวิตน้อยๆอีกหนึ่งชีวิตได้จากไปพร้อมกับเธอ เขตรู้สึกผิดบาปอย่างรุนแรงที่ต้องมารับกวนการพักผ่อนครั้งสุดท้ายของเธอ พวกเขาช่วยกันอุ้มร่างที่เย็นชืดและหนักอึ้งออกมาจากโลงอย่างทุลักทุเล ในจังหวะที่กำลังจะยกเธอขึ้นรถกระบะเก่าๆที่จอดซ่อนอยู่ในเงามืดนั่นเอง เขตก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านต้นคอ และแว่วเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆข้างหู ลูกข้า เขตหันขวับไปมอง แต่ก็ไม่พบใคร มีเพียงความว่างเปล่าและความมืดของป่าช้า พี่ได้ยินอะไรไหม เขตถามใหญ่ กูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นแหละรีบๆไปกันได้แล้ว ใหญ่เร่ง พวกเขาได้ขับรถออกจากวัดไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังบ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในสวนลึกชานเมืองตามที่อยู่ของผู้ว่าจ้าง เมื่อไปถึงก็มีชายฉกรรจ์สองคนออกมารับร่างของพิกุลเข้าไปในบ้าน โดยไม่พูดอะไรสักคำ ก่อนจะพาเขตและใหญ่เข้าไปพบกับผู้ว่าจ้างในห้องโถงใหญ่ที่จุดเทียนสลัวสลัว ผู้ว่าจ้างคือชายชราในชุดขาว ผมขาวโพลน ใบหน้าเหี่ยวย่น แต่ดวงตากลับเป็นประกายคมปลาบอย่างน่าประหลาดใจ ชาวบ้านในละแวกนั้นเรียกเขาว่าอาจารย์ขจร ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์มนต์ดำ ทำงานได้ดีมาก อาจารย์ขจรพูดได้น้ำเสียงแหบพร่า เขามองมาที่เขต ข้าได้ยินมาว่า เจ้าเคยทำงานในห้องดับจิต ดีเลย ข้าต้องการผู้ช่วย อาจารย์ขจรไม่ได้ให้พวกเขาได้ปฏิเสธ เขาบังคับให้เขตและใหญ่เข้าไปในห้องทำพิธีที่อยู่ด้านในสุด ภาพที่เห็นทำให้เขตแทบอาเจียน กลางห้องมีแท่นหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ร่างของพิกุลถูกนำมาวางไว้บนแท่นนั้น รอบแท่นมีสายสิญจน์วางไว้ และเทียนสีดำจุดอยู่เต็มไปหมด บนผนังมีอักขระและยันประหลาดเขียนไว้ด้วยเลือดสดๆ ข้าจะทำพิธีปลุกลูกกรอกที่ทรงพลังที่สุด วิญญาณของเด็กที่ตายในท้อง และมีแรงอาฆาตของแม่คอยคุ้มครอง จะทำให้ผู้ที่ครอบครองมีแต่ความมั่งคั่งและอำนาจ แล้วพิธีกรรมนรกก็เริ่มต้น อาจารย์ขจรเริ่มสวดคาถาภาษาโบราณที่ฟังแล้วชวนให้ขนหัวลุก เขาสั่งให้เขตใช้มีดหมอที่ลงอาคมผ่าท้องของพิกุลเพื่อนำทารกในครรภ์ออกมา เขตตัวสั่นเทา เขาปฏิเสธ แต่ก็ถูกชายฉกรรจ์เอาปืนจ่อหัว เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทำตามอย่างจำใจ มือที่เคยใช้ช่วยชีวิต บัดนี้ต้องมาทำหน้าที่ที่น่ารังเกียจที่สุดในชีวิต ในวินาทีที่ใบมีดกรีดลงบนผิวหนัง เสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้หญิงก็ดังก้องไปทั่วทั้งบ้าน เทียนทุกเล่มดับพรึบลงพร้อมกัน และมีลมกระโชกแรงจนหน้าต่างพังกระจาย ใหญ่ตกใจกลัวจนเสียสติ แต่เขตยังถูกบังคับให้ทำพิธีต่อจนสิ้นสุด อาจารย์ขจรนำร่างของทารกไปย่างไฟบนเตาอาคมจนแห้งกรอบ กลายเป็นวัตถุสีดำขนาดเล็กที่ดูน่าสยดสยอง เมื่อทุกอย่างจบลง อาจารย์ขจรก็จ่ายเงินให้พวกเขาตามที่ตกลง แต่สายตาที่เขามองมานั้นเต็มไปด้วยความเหยียดหยามและคำขู่ว่าจำไว้ ลืมทุกอย่างที่เห็นในคืนนี้ซะ ถ้าพวกเจ้าปริปากพูดเรื่องนี้กับใคร วิญญาณของพวกเจ้าก็จะไม่ได้ผุดไปเกิดอีก เขตและใหญ่จากมาพร้อมกับเงินก้อนใหญ่ และฝันร้ายที่ติดตัวไปตลอดกาล ใหญ่เอาเงินไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย เที่ยวเตร ดื่มเหล้าเมายาเพื่อพยายามจะลืมเรื่องราวในคืนนั้น แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายอย่างที่คิด เขาเริ่มได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม เขาเริ่มเห็นภาพหลอน เป็นเงาของผู้หญิงผมยาวในชุดขาว ที่ยืนจ้องมองเขาอยู่จากมุมมืด ความหวาดระแวงทำให้เขากลายเป็นบ้าในเวลาไม่นาน ส่วนเขต เขานำเงินไปให้แม่ได้ผ่าตัดจนอาการดีขึ้น แต่ความรู้สึกผิดบาปก็ยังคงกัดกินหัวใจของเขา เขาไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ แต่เขากลับฝันถึงพิกุลทุกคืน ในฝันเธอไม่ได้มาในรูปแบบที่น่ากลัว แต่เธอมาร้องไห้และถามเขาซ้ำๆว่า ลูกข้าอยู่ไหน เอาลูกข้าคืนมาเถอะ ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ใหญ่ก็ถูกพบเป็นศพในห้องพักของโรงแรม สภาพศพน่าสยดสยอง เขาใช้เศษบทที่แตกกรีดท้องของตัวเองจนไส้ทะลักออกมา ตำรวจสรุปคดีว่าเป็นการฆ่าตัวตายเพราะฤทธิ์ยาเสพติด แต่เขตรู้ดีว่า นี่คือฝีมือของวิญญาณอาฆาตตนนั้น เขตรู้ว่าเขาเป็นรายต่อไป เขตไม่ต้องการตายอย่างทรมานเหมือนใหญ่ เขาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุด คือการกลับไปที่บ้านของอาจารย์ขจร เพื่อขโมยลูกกรอกนั้นกลับมาทำพิธีขอขมา และส่งคืนให้กับวิญญาณของพิกุล เขาบุกเข้าไปในบ้านหลังนั้นในตอนกลางคืน และได้เผชิญหน้ากับอาจารย์ขจรอีกครั้ง
โง่สิ้นดีที่กลับมาหาที่ตาย อาจารย์ขจรหัวเราะอย่างเลือดเย็น ข้านึกแล้วว่าพวกขยะอย่างเจ้าต้องสร้างปัญหา อาจารย์ขจรเปิดเผยว่า เขารู้อยู่แล้วว่าวิญญาณของพิกุลจะต้องตามไปฆ่าพวกเขต ซึ่งมันก็เข้าแผนของเขาที่จะได้ปิดปากพยาน ทุกคนโดยที่ตัวเองไม่ต้องลงมือ การต่อสู้เกิดขึ้น เขตซึ่งเป็นคนธรรมดาไม่มีทางสู้กับผู้มีอาคมแก่กล้าอย่างอาจารย์ขจรได้ เขาถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส และกำลังจะถูกฆ่า แต่ในวินาทีนั้นเอง ร่างโปร่งแสงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นของพิกุลก็ปรากฏตัวขึ้นกลางห้อง ดวงตาของเธอแดงก่ำราวกับเลือด เสียงกรีดร้องของเธอทำให้บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน แก ไอ้คนชั่ว แกพรางลูกไปจากข้า วิญญาณร้ายไม่ได้สนใจเขตอีกต่อไป เป้าหมายของเธอคืออาจารย์ขจร ผู้ที่เป็นต้นเหตุของความทรมานทั้งหมด เธอพุ่งเข้าใส่อาจารย์ไสยเวทเท่าอย่างบ้าคลั่ง ของขลังและคาถาใดๆ ก็ไม่สามารถต้านทานแรงอาฆาตของแม่ที่สูญเสียลูกไปได้ บ้านทั้งหลังถูกทำลายด้วยพลังงานเหนือธรรมชาติ เขตอาศัยช่วงชุลมุนคลานหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด เขาหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย เห็นเพียงเปลวไฟสีดำที่ลุกท่วมบ้านหลังนั้น พร้อมกับเสียงกรีดร้องอย่างทุกข์ทรมานของอาจารย์ขจรที่ค่อยๆเงียบหายไป เขต
เขตหนีรอดมาได้ แต่ชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ กลายเป็นคนที่มีแต่บาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจ เขามักจะฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้มทารกน้อยอยู่ในอ้อมแขน เธอมองมาที่เขาด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ไม่ขอบคุณและก็ไม่ให้อภัย เป็นเพียงการตอกย้ำว่าบาปกรรมจากการโจรกรรมศพในครั้งนั้น จะติดตามเขาไป